Alors, Simone Veil, c'est une très très grande dame.
สวัสดีเพื่อนๆทางเมืองไทย ทั่วยุโรป และที่ติดตามรับชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาต่อภาค 2 เที่ยวเมืองอลองซงแบบเจาะลึกกันค่ะ ซึ่งภาคแรกวอได้ชวนเพื่อนๆเที่ยวตลาดนัดในตัวเมือง และพาชมอาคารอนุรักษ์ ย่านถนนเก่าในเมืองกันมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานที่เที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาอลองซงนะคะ นั่นก็คือ Château des Ducs d'Alençon หรือปราสาทแห่งดยุคแห่งเมืองอลองซงกันค่ะ อลองซงเป็นเมืองหลวงของจังหวัดออกนะ ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส มีการค้าลูกไม้ปักที่เจริญรุ่งเรือง และชนบทที่อยู่สุขสบายด้วยเนินเขาที่เขียวขจี ไม่ว่าจะเดินทางไกล ปั่นจักรยาน หรือขี่ม้าบนเส้นทางชนบทในสถานที่พักผ่อนที่มีเสน่ห์แห่งนี้ เดินท่องไปตามป่า และพบกับปราสาทและโบราณสถานต่างๆ ที่ทำให้นอร์มังดีเป็นดั่งเทพนิยายที่ชวนให้หลงใหล ปราสาทดยุค เป็นจุดแวะแห่งแรกที่เหมาะในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่น่าตื่นตาตื่นใจ และการถ่ายภาพสิ่งปลูกสร้างสมัยศตวรรษที่ 11 อันน่าประทับใจ เดินไปรอบๆอาณาบริเวณ ชื่นชมหอคอยคู่อันโดดเด่น ที่กั้นอาณาเขตประตู และเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทในอดีต ในฐานะเรือนจำชั่วคราว ป้ายทางเข้านี้สร้างเป็นเกียรติให้แก่นางซิมอนไวล์ นักปฏิวัติเพื่อสิทธิสตรีคนสำคัญของฝรั่งเศส ทางเข้ามีการเจาะผนังเปิดเป็นสองช่อง มองลอดเข้าจะเห็นทางเดินในชาโต้ ทะลุไปยังสวนสาธารณะด้านหลัง
Et ouverture du parc en 2019, parc du Simone Veil.
ที่เราเห็นเมื่อกี้นะ ที่เป็นชาโต้เนี่ย จะมีพื้นที่อยู่แค่นี้ ส่วนที่เราเข้ามาตอนนี้ก็คือเป็นสวนสาธารณะ จะมีพื้นที่ใหญ่ขึ้น แต่นอกนั้นน่ะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันหายไปหมดเลยค่ะ
Et là,
เมืองอลองซง มีส่วนเกี่ยวข้องในการปิดล้อมของนอร์มังดีในศตวรรษที่ 11 เป็นศูนย์กลางอำนาจของขุนนางสูงสุด และถูกยึดครองโดยพวกเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากประวัติศาสตร์ที่ลึกลับซับซ้อน จึงเป็นที่รู้จักแต่เดิมว่าเป็นเมืองแห่งดยุค หลังจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ป้อมปราการยุคกลางอันยิ่งใหญ่ของชาโตเดดุกดาลองซง ถูกแปลงโฉมเป็นสวนสาธารณะในเมืองอลองซง เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 จะเห็นว่ากำแพงอื่นๆภายในปราสาทถูกลดระดับลง ปรับปรุงมุมมองของป้อมปราการของปราสาท มีการสร้างลานปูน ซึ่งใช้สำหรับการแสดงมหรสพในวาระต่างๆ มาทำความเข้าใจประวัติของชาโตเดดุกดาลองซงกันค่ะ ประมาณคริสตศักราช 1030 การก่อสร้างป้อมปราการได้เริ่มขึ้น โดยมีบึงขนาดใหญ่ปิดล้อมรอบอีกหลายชั้น ปี 1050 กิโยมเลอบาตา เป็นที่รู้จักในนามพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ หรือวิลเลียมผู้พิชิต คิงวิลเลียมได้เข้าล้อมปราสาทแห่งนี้ ซึ่งขณะนั้นกอฟฟอยมาแตลได้ถือครองอยู่ คิงได้สั่งให้ทหารล้อมคูน้ำและจุดไฟเผาป้อมปราการ จนได้ยึดครองได้สำเร็จ ปี 1488 ถึง 1591 ดยุคแห่งอลองซงย้ายเข้าไปอยู่ในปราสาท และปรับปรุงอาคารต่างๆ เพื่อการอยู่อาศัยที่สะดวกสบาย จากนั้นมาก็มีการรื้อถอนสภาพของปราสาทออกบางส่วน เหตุผลที่สำคัญคือ ระงับการจลาจลต่อกษัตริย์ที่อาจมีขึ้นในอนาคต ปีคริสตศักราช 1824 มีการจัดตั้งเรือนจำในอาคารทางเข้าปราสาท ในสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส เพื่อไว้กักขังนักโทษทางการเมือง เราจะเห็นได้ถึงความแน่นหนาแข็งแรง และความยิ่งใหญ่ของตัวปราสาทแห่งนี้ ปี 2010 ปราสาทกลับมาทำหน้าที่เป็นเรือนจำต่อ จนกว่าการก่อสร้างที่ต้องขังแห่งใหม่ทางทิศตะวันตกของเมืองจะแล้วเสร็จ เดือนมกราคมปี 2018 ผู้ว่าการเมืองเจรจาซื้อชาโตเดดุก ด้วยความคิดที่ว่าจากเรื่องราวแต่ก่อนมาปราสาทของดุกถูกปิดล้อมโดยวิลเลียมผู้พิชิต ตามมาด้วยการทำลายของเฮนรี่ที่ 4 ปราสาทของดุกได้ก้าวข้ามมาหลายศตวรรษกับเหตุการณ์แย่งชิงหลายต่อหลายสมัย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปราสาทแห่งนี้ก็ยังคงเป็นอนุสรณ์สถานที่อยู่ใจกลางเมืองอลองซง ตราบนิจนิรันดร์ ในที่สุด เดือนพฤศจิกายนปี 2019 ปราสาทแห่งนี้ได้กลายมาเป็นสวนสาธารณะให้กับประชาชนทั่วไปเข้ามาพักผ่อน ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ วอขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่วอจะนำมาเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ